เครื่องรางนกพญาการเวก หลวงพ่อประสิทธิ์ วัดห้วยเจริญผล อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี หลวงพ่อประสิทธิ์ท่านได้นำมวลสารพิเศษมาสร้างเป็นพญานกการเวกพร้อมปลุกเสกด้วยมนต์มหาเสน่ห์พญาการเวกวิเศษขลังตามตำราตามที่ครูบาอาจารย์ที่ได้กำหนดไว้ พุทธคุณสูงด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ โดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจการงานด้านเจรจา รวมไปถึงนักร้อง พิธีกรโฆษก นักจัดรายการต่างๆ ลิเก ลำตัด บูชาติดตัวจะเป็นมหาเสน่ห์อย่างดีเยี่ยม ใครได้ยินเสียงเราแล้วเกิดความหลงไหลในน้ำเสียงที่มีความไพเราะจับใจ อยู่ไกลแสนไกลแค่ไหน เมื่อได้ยินเสียงเราก็ต้องมาให้เห็นหน้า ถ้าไม่ได้มาเหมือนหัวใจจะแตกเป็นเสี่ยงๆทีเดียว นับว่าเป็นวิชาอาถรรพ์โบราณอีกรูปแบบหนึ่ง ท่านสามารถทำได้ ก่อให้เกิดผลดีทุกด้านเกิดความมั่นใจในการประกอบธุรกิจการงานติดต่อประสานงานกับบุคคลทั่วไป